Getsuga Tensho ขั้นสุดท้าย การเดิมพันที่แลกมาด้วยพลังทั้งหมดของอิจิโกะหนึ่งในฉากที่ตราตรึงใจแฟน Bleach มากที่สุดเนี่ย ก็คงต้องขอยกให้การปรากฏตัวของร่าง Getsuga Tensho ขั้นสุดท้าย ซึ่งเป็นท่าไม้ตายสูงสุดของคุโรซากิอิจิโกะในร่างบังไคเทนสะซันเงสึ สิ่งที่ทำให้ท่านี้นะมันพิเศษนะครับ ไม่ใช่แค่ความอลังการในฉากต่อสู้เท่านั้น แต่คือเงื่อนไขที่โหดร้าย ที่เมื่ออิจิโกะใช้ร่างนี้นะครับ เขาจะสูญเสียพลังยมทูตทั้งหมดไปตลอดกาลซึ่งภายหลังเราก็จะรู้ว่าไม่จริง <laughs> กลายเป็นการสละพลังเพื่อแลกกับชัยชนะที่ไม่อาจถอยได้ ในร่างนี้อิจิโกะจะเปลี่ยนร่างจนแทบจำไม่ได้เลย เส้นผมกลายเป็นสีดำและยาวถึงเอว มีผ้าพันทั้งตัวคล้ายกับมัมมี่นิดนึง รวมถึงปิดปากและก็จมูกไปด้วย มีลวดลายสีดำคล้ายเปลวไฟแผ่ขยายทั่วร่าง และร่างกายแผ่แรงดันวิญญาณสีดำหนาทึบตลอดเวลา โดยเฉพาะรอบแขนขวาที่ใช้โจมตี ซึ่งร่างใหม่นี้เองก็สื่อว่าอิจิโกะไม่ใช่แค่ผู้ใช้ Getsuga Tensho อีกต่อไป แต่กลายเป็นหนึ่งเดียวกับ Getsuga Tensho อย่างแท้จริงครับ การแปลงร่างนี้ทำให้อิจิโกะสามารถใช้ท่าไม้ตายขั้นสูงสุดอย่างมุเกสึได้ ซึ่งเป็นการสร้างดาบสีดำสนิทขึ้นมาในมือ แล้ววิ่งออกไปสร้างม่านพลังสีดำขนาดมหึมา พุ่งเข้าใส่เป้าหมายทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า และทำให้ท้องฟ้ามืดมิดไปชั่วขณะ พลังของมุเกสึนั้นรุนแรงถึงขั้นสามารถสร้างความเสียหายหนักให้กับไอเซนโซสึเกะศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดในซีรีส์ช่วงนั้นได้เลย จนเกือบจะเอาชนะได้เลยนะครับ แต่พี่แกติดแอคยืนนิ่งไปหน่อยนั่นแหละ โอ้โห ไม่งั้นชนะไปแล้วมัวแต่พูดจนเวลาในร่างนี้มันหมดนะครับ จนสุดท้ายเนี่ย โอ้โห เกือบจะแพ้เลยทีเดียวนะ ถ้าไม่ได้อุราฮาระคิสเกะมาช่วยเนี่ย แตกแน่นอนครับพี่อิจิโกะ